นี่ฮะหมึกของเราก็จะไม่มีสีนะฮะ สวัสดีครับนี่ครับซอสกิมจิที่เราทำเตรียมไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะฮะสีก็จะออกแดงๆหน่อยนะครับผม ดูมุมนี้ก็จะสีไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆนี่นะฮะ ทำใหม่ๆสดๆเลยครับเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปผสมกับ หมึกสายที่เรานึ่งไว้นะครับ นี่ครับผมหมึกสายที่เรานึ่งใหม่ๆสดๆเลยครับ ก็จะใช้ ไซส์ขนาดนี้นะครับผมเพื่อความสวยงามครับผม นี่นะฮะเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปหมักกับซอสที่เราทำเสร็จเมื่อกี้นี่ครับเสร็จแล้วเราก็จะเก็บไว้ในตู้แช่นะฮะเพื่อให้น้ำซอสเขาซึมซับเข้าไปในเนื้อหมึกนะฮะไม่ใช่ว่าทำเสร็จแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับไม่ได้นะครับเพราะว่าหมึกเราจะไม่อมซอสนะฮะเราต้องหมักและดองซอสไว้หลายวันนะครับผม ส่วนหมึกตัวนี้เราก็กำลังจะเตรียมนึ่งนะฮะเนี่ยก็จะไซส์อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ใหญ่อยู่นะครับแต่พอเรานึ่งเสร็จแล้วหมึกของเราก็จะหดตัวลงเหลือเล็กๆเองนะครับเนี่ยนะฮะ ไซส์ขนาดนี้นะฮะพอนึ่งเสร็จแล้วก็จะเล็กนิดเดียวนะครับผม ก็จะได้อยู่ ประมาณนี้นะครับนี่นะฮะหมึกที่เรานึ่งเสร็จแล้วนะครับไซส์ก็จะลดลงนะครับผม นี่นะครับเพื่อนๆหมึกที่เราจะนึ่งครับทำไมเราต้องนึ่งหมึกทำไมเราไม่ลวกเลยเพื่อนๆอาจจะมีคำถามนะครับเพราะว่า ถ้าเราจะลวกนะฮะก็ลวกได้นะครับเพื่อนๆแต่ว่าผมมีความรู้สึกว่าถ้าเรา ลวกแล้วหมึกของเราจะอมน้ำนะฮะพอเวลาเราเอาไปผสมกับน้ำซอสที่เราเตรียมไว้แบบนี้นะฮะ แล้วก็หมึกของเราก็จะคลายน้ำออกมานะฮะจากตัวหมึกเองนะเวลาเขาเซ็ตตัวแล้วนะฮะซอสที่เราจะทำแบบข้นๆไว้อย่างนี้ฮะ นี่นะครับผมพอหมึกเราคลายน้ำออกมาซอสเราก็จะเหลวเป็นน้ำนะฮะจะไม่เข้มข้นเหนียวแบบนี้นะฮะซอสเราจะทำเหนียวๆแบบนี้เพื่อให้น้ำซอสของเราเคลือบปลาหมึกนะฮะแล้วก็ซึมซับเข้าไปในปลาหมึกนะครับเพื่อจะได้ปลาหมึกสวยๆนะฮะไม่มีการแยกตัวหมึกกับน้ำซอสออกจากกันนะครับเวลาเอาไปใส่หน้าซูชิก็จะ ได้หมึกสวยๆสีสวยๆแล้วก็น่าทานนะฮะนี่นะครับผม เดี๋ยวผมจะสาธิตให้เพื่อนๆดูนะครับว่าหมึกที่เราทำไว้แล้วเวลา เอาซอสใส่ลงไปจะเป็นหน้าตายังไงนะครับ เพราะว่าทำไมผมถึงจะหมักหมึกกับซอสไว้หลายวันนี่นะฮะ ลักษณะหมึกพอโดนซอสนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะฮะ ซอสของเรานะฮะ ก็จะ ซอสเขาก็จะเคลือบหมึกแบบนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะฮะในลักษณะนี้นะฮะ ครับผมนี่นะฮะ ลักษณะนี้ก็ได้นะครับแต่ว่า แต่ว่าจริงๆแล้วหมึกเขายังไม่ได้ ซอสยังไม่ได้ซึมเข้าไปในตัวหมึกนะฮะถ้าเราไว้อย่างเงี้ยถ้าซอสเราเย็นนะฮะหมึกเราเย็นซอสเราเย็นเนี่ยเขาจะไม่เกาะตัวกันแบบนี้ฮะหมึกของเราก็จะไม่มีสีนะฮะ จะไม่มีสีแดงนะฮะเนี่ยเขาจะแยกตัวออกก็จะเป็นแบบขาวๆแบบนี้นะครับจะดูไม่สวยงามนะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องหมักซอสกับหมึกไว้ ให้ได้นาน พอสมควรนะฮะอาจจะวัน2วันอะไรเงี้ยก็ใช้ได้นะฮะ นี่นะครับผมในลักษณะนี้นะครับ ส่วน จะมีงาเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าในซอสของเราในงาเราอาจจะไม่พอนะฮะแต่ก็มีอยู่ประปรายนะฮะมีไม่เยอะนะฮะนี่ฮะในลักษณะนี้ครับ เม็ดงาของเรานะ เวลาเราใส่หน้าเราก็จะโรยงาเพิ่มขึ้นไปอีกหน่อยนะครับเพื่อความหอมนะนี่นะครับเพื่อนๆ ก็ลักษณะนี้ก็ดูสวยนะครับผม น่าทานมากเลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะให้ดูที่หน้าซูชินะฮะว่าหมึกของเราจะขึ้นหน้าซูชิแล้วจะเป็นยังไงนะครับผมโอเคครับขอบคุณครับที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ